พิมรี่พายไลฟ์สดขายน้ำปลาร้าจัดโปรเดือดสวนดราม่าซื้อก่อนค่อยพูดยอดขายเกินคาดตอนจบหักมุมช็อตฟีลเพื่อนรักยังคงเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนติดตามอย่างต่อเนื่องปมดราม่าระหว่างพิมรี่พายพิมรดาพรเบญจวัฒนพัฒน์แม่ค้าออนไลน์ชื่อดังและเจ๊กบที่ออกมาร้องเรียนว่าพิมรี่พายเบี้ยวสัญญาในการผลิตน้ำปลาร้าจากที่จะจ้างผลิตเป็นล้านขวดกลายเป็นว่าพิมรี่พายรับไปแค่สามหมื่นขวดแล้วยังไม่จ่ายเงินทั้งที่เจ๊กบลงทุนทำโรงงานใหม่แถมเป็นหนี้หลายล้านเพื่อการนี้โดยเฉพาะในขณะที่พิมรี่พายก็สวนมาว่าน้ำปลาร้าจากโรงงานเจ๊กบไม่ได้มาตรฐานแล้วตนจะรับเพื่อเอาออกมาขายได้อย่างไรล่าสุดเมื่อช่วงค่ำของวันที่หกกรกฎาคมที่มาพิมรี่พายได้ไลฟ์สดขายขายน้ำปลาร้าท่ามกลางกระแสดราม่าพร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษโดยเธอลั่นไว้ว่าขาดทุนก็ให้ขาดไปเพราะราคานี้เป็นโปรโมชั่นดราม่าซึ่งผ่านไปไม่ถึงหนึ่งนาทียอดขายถล่มทลายขายได้ ห้าหมื่น ขวดและขายไปได้ไม่ถึงสิบห้านาทียอดขายทะลุ สามจุดห้า แสนขวดก่อนที่เธอจะได้หยุดการขายพร้อมถอนสายบัวขอบคุณลูกค้าในขณะเดียวกันพิมรี่พายยังเผยในไลฟ์สดอีกว่าทุนไม่ใช่สิบสามบาทเพราะว่าไม่ได้ทำและไม่ทำถ้าไม่ได้คุณภาพมาตรฐานที่แบรนด์ตั้งไว้ด้วยความเป็นแบรนด์ของแม่อีพิมที่ขายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้เข้าปีที่สามความเป็นแบรนด์แม่อีพิมสีกลิ่นเนื้อรสความเข้มข้นต้องเป๊ะและหลังจากจบการขายน้ำปลาร้าไปแล้วเธอก็ไลฟ์ขายของต่อโดยระบุว่าขายก่อนเดี๋ยวค่อยพูดสุดท้ายถึงแม้จะขายของไปจำนวนมากแล้วแต่เจ้าตัวก็ยังไม่ชี้แจงประเด็นดังกล่าวแต่อย่างใดงานนี้ทำให้ชาวเน็ตเข้ามาถามเธอจำนวนมากจนเธอพูดว่ากูเล่าแน่แต่ก็เล่าในชั้นศาลไปแล้วบายบายก่อนจะปิดไลฟ์ไปท่ามกลางความงุนงงของหลายๆคนที่รอฟังเธออธิบายถึงเรื่องดราม่าดังกล่าวเรียกได้ว่าตัดจบแบบช็อตฟีลเพื่อนรักสุดๆ